จิบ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 
วันนี้เรามาพบกับเกมแข่งกินแครอทกระต่ายตัวไหนไม่ชอบกินผักหรือกินหมดช้าโดนตีทำโทษ
ดนตรีด้วยอะไร
ไม้เรียวค่ะ
อะไรอยู่ใต้ตีนพี่ <laughs> โอ้โห
แต่ถ้าหากกระต่ายตัวไหนกินผักหมดก่อนรับไปเลย100 บาท
ฮะร้อย
กินได้นี่พี่กินไม่ได้
<laughs> กระต่ายที่ไม่ชอบกินแครอท
อ
จะโดนืฟาดด้วยไม้เรียวพี่
ม ตีเลยไหม
เริ่มกันเลยดีกว่า
เออไปโอ้โห
อย่างดีนะปอกเปลือกให้ โอ้โหกลิ่นมันชัดกว่าที่คิดนะ <laughs> เป็นอะไร นี่พี่สรรพคุณมันช่วยหลายอย่างเลยนะวิตามิน A B C
มีอะไรอีก
เนี่ยลดไขมันพี่กินเยอะๆแล้วผอมแน่นอนกินเยอะๆพี่ใส่แว่นใช่ไหม
ครับ
มันบำรุงสายตา
เหรอกินปุ๊บไม่ต้องใส่เลย
กินปุ๊บ ไม่ต้องใส่เลย
เพราะว่าทำหาย
อร่อยมีประโยชน์
อืม
แท้ทีละนิดทีละนิดเมื่อไหร่จะหมดเนี่ย
หมดเวลาแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอมีจับเวลาได้เหรอ
หมดเวลาแล้ว
ดีใจอะไร
หมดเวลาแล้วเนี่ย
นี่ดูแค่นี้ก็รู้
ยังไงของพี่อันเล็กนิดเดียว
กินไปแค่นี้โอ้โห
และผู้ชนะก็คือผู้ชนะคือพี่ดาวค่ะรับเลย100
เอ๊ะ100คุ้มมากแต่ไม่คุ้มเท่าเห็นพี่เอทรมาน <laughs> นี่คือผลของการไม่กินแครอทกระต่ายที่ไม่กินผักจะเป็นอย่างนี้ดูหลักฐานโดนฟาดไปไม่เดียว เฮ้ยทำไมไม่กินผัก ไม่กินผักไม่กินเปล่าผัก ใส่จริงเลยไม่กินผักทำไมไม่กิน เดี๋ยวเฮ้ยด้านหลัง อะไร